I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. Coming home tonight.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการประปานครหลวงนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เปิดขั้นตอนลงทะเบียนรับค่าประกันประปาคืนค่ะ จากการประปานครหลวงสำหรับผู้ที่ใช้น้ำแบบ R1 นะคะ ยื่นเรื่องได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันเริ่ม 1 พฤษภานี้ค่ะ สำหรับการประปานครหลวงนะคะ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนขอคืนเงินประกันการใช้น้ำสำหรับผู้ใช้น้ำประเภทที่พักอาศัย R1 ค่ะ รวมถึงคอนโด ห้องเช่า อาคารชุด นิติบุคคลนะคะ ผู้วางเงินประกัน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ใช้น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการค่ะ จากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ โควิด-19 ตามนโยบายของรัฐบาลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนั้นนะคะ จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะคะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปค่ะ โดยไม่มีกำหนดปิดรับนะคะ โดยผู้ที่ใช้น้ำที่มีการชำระตามปกติจะได้รับเงินประกันใช้น้ำคืนนะคะ ตามมาตราวัดอาทิ 1/2 นิ้ว ได้เงินคืน 200 ถึง 400 บาท 3/4 นิ้ว ได้เงินประกัน 300 ถึง 600 บาทค่ะ ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ เว็บไซต์ www.mwa.co.th แอปพลิเคชัน MWA Line Official นะคะ ต้องมีแอดด้วยนะคะ @MWA Thailand ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 02 500 2828 จำนวน 50 คู่สายนะคะ ในวันและเวลาราชการค่ะ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะ พิเศษวันศุกร์ที่ 1 ถึงวันจันทร์ที่ 4 และวันพุธที่ 6 นะคะ วันพุธที่ 6 พฤษภาคม เปิดสายรับบริการเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ ข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้นะคะ 1. ชื่อนามสกุลของผู้ใช้ประเภทที่ 1 ที่พักอาศัย R1 นะคะ รวมถึงคอนโดห้องเช่า อาคารชุดนิติบุคคล ผู้วางเงินประกันนะคะ โดยผู้ที่ใช้น้ำที่ขอเงินคืนประกันจะต้องมีชื่อที่ตรงกับผู้วางเงินประกันการใช้น้ำนะคะ 2. เลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรค่ะ 3. เลขทะเบียนผู้ใช้น้ำ 8 หลักนะคะ ดูได้จากใบแจ้งค่าน้ำหรือใบเสร็จรับเงินค่ะ ทั้งนี้สำหรับเงินประกันที่จะได้รับนะคะ จะมีการเริ่มคืนเงินในวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ผ่านทางพร้อมเพย์ที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน เคาท์เตอร์เซอร์วิส บัญชีธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ